ครับการทำคลิปลงโซเชียลหลายๆคนเคยทำคลิปมาแล้วไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับหรือว่าจะเป็นการแสดงตลกหรือเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือว่าจะเป็นการร้องเพลง หลายๆคนอาจจะทำคลิปมาเป็นบางส่วนมากแต่ไม่ประสบผลสำเร็จครับโดยเฉพาะเขาว่า เรื่องของการทำคลิปถ้าโฆษณาเข้าแล้วครับถือว่าเราประสบผลสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ จากเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์อย่างน้อยๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสามารถรับเงินรางวัลหรือว่าสร้างรายได้ผ่านโซเชียลได้ครับเราลองมาดูคลิปนี้ครับมีคนดูเข้าไปมีคนเข้าไปดูถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วครับมีโฆษณาเข้าหรือไม่ครับ อะไรนะครับปรากฏ อ่ามีโฆษณาเข้าแล้วครับคลิปนี้ อืมถือว่าประสบผลสำเร็จครับ แต่ว่าจะเข้าโฆษณากี่ตัวครับ ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับจากโฆษณาก็ถือว่าเราได้ ผลประโยชน์จากโฆษณาแล้วครับ แต่ว่าเรื่องของการสร้างรายได้ผ่าน Facebook ต่อได้นั้นอีกเรื่องหนึงครับจะได้กี่บาท เอ่อก็ทำทำไปแล้วครับทำไปเรื่อยๆครับค่อยโฆษณาเข้า กันแล้วกันครับแต่บางคนทำไปแล้วไล่คลิปก็โฆษณาไม่เข้าครับ
โอ้โห ที่นอนยางพาราแท้ราคาไม่ถึงสามหมื่น
อ่า คลิปที่สองครับโฆษณาเข้าอีกหนึ่งตัวครับกตีนอนยางพาราแท้ครับ สองพันยี่สิบสี่ครับ
สวัสดีค่ะวินะคะ วันนี้มินจะมารีวิวที่นอนยางพาราแท้ของคุณแบบตัวนี้กันค่ะ
ค่ายดี ชายเป็นไม้ขึ้นดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจครับ
ก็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 มีเอ็มมาตามแต่วันนี้ก็ต้องกับลือ
เนี่ยครับ
เกิดครับ
ขึ้นดิจิตอลวอลเล็ตครับที่คลิปนี้มีคนเข้าไปดูและโฆษณาเข้าสองตัว
เอ็มเป่าตังเลยก่อน มันไม่ใช่แล้วไม่ได้ใช้เอ็มทาง
ก็ถือว่าอย่างน้อยๆก็ทำคลิปไปประสบผลสำเร็จแล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ถึงจะรู้ว่าเอ็มทางรัฐ ที่เขาว่าเจ้า